นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนเคยเจอ หรือไม่ก็เคยได้ยินกันบ่อย ๆ นะครับ เรื่องแก๊ง call center โทรมาหลอกเนี่ย แต่เคยเอะใจกันไหมครับว่า เวลาเขาทำแบบนี้เนี่ย ในทางกฎหมายแล้ว มันนับเป็นความผิดแค่ครั้งเดียว หรือว่าจริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ โดยอิงจากคำตัดสินของศาลฎีกาเลย
คำถามหลักมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือให้ลองนึกภาพตามนะครับ ไอตอนที่พวกเขารวมหัวกันวางแผน กับตอนที่ลงมือโทรมาหลอกเราจริง ๆ เนี่ย มันควรจะนับเป็นความผิดก้อนเดียวกันไปเลย หรือว่ามันควรจะถูกมองแยกกันเป็นคนละเรื่อง
และคำตอบนี่ผมว่าหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะครับ เพราะว่าศาลฎีกาบอกว่าการกระทำแบบนี้ถือเป็นความผิดสองกรรมครับ เอ้า แล้วทำไมถึงเป็นสองล่ะ มันแยกกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อม ๆ กันเลยครับ
ครับ มาดูกันที่เฟสแรกกันก่อนเลย แค่รวมตัวก็ผิดแล้ว คือเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่า กระบวนการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันไม่ได้เริ่มตอนที่เขาโทรหาเรานะ แต่มันเริ่มก่อนหน้านั้นเยอะเลยครับ ซึ่งศาลท่านมองว่าแค่ขั้นตอนการเตรียมการ การรวมกลุ่มกันเนี่ย ก็ถือว่าผิดไปแล้วหนึ่งกระทงเต็มๆครับ
ใช่แล้วครับ หัวใจของเรื่องมันอยู่ตรงนี้เลย คือศาลท่านมองว่าการกระทำของแก๊งพวกเนี้ยมันแยกเป็นสองส่วนได้แบบชัดๆเลยนะฮะหนึ่งคือการจัดตั้งแก๊ง ซึ่งมีเจตนาเพื่อสร้างองค์กรอาชญากรรมขึ้นมาเลย กับอีกส่วนคือการลงมือฉ้อโกง ซึ่งเจตนาก็คือเพื่อหลอกเอาเงินจากเหยื่อเป็นรายๆไป จะเห็นว่าแค่เจตนาก็คนละเรื่องกันแล้ว แถมขั้นตอนการกระทำก็ต่างกันด้วยครับ
ความผิดแรกในเฟสการวางแผนเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าความผิดฐานอั้งยี่ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะคะมันก็คือการรวมตัวกันเป็นกลุ่ม เป็นแก๊ง เป็นสมาคมลับ อะไรก็แล้วแต่ โดยมีเป้าหมายว่าจะไปทำเรื่องผิดกฎหมาย แค่นี้เลยครับ แค่รวมตัวกัน โดยมีเป้าหมายแบบนี้ก็ถือว่าผิดแล้ว แล้วก็มีอีกข้อหาที่มักจะมาคู่กันเลยก็คือ ซ่องโจรครับ อันนี้จะเน้นไปที่การสมคบคิด คือการตกลงกัน วางแผนร่วมกันว่าจะไปก่ออาชญากรรมนะ จุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แค่ตกลงกันปุ๊บ ความผิดมันเกิดขึ้นทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ลงมือทำจริง ๆ ด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญของเฟสแรกนี้ก็คือ ความผิดฐานวางแผนพวกนี้เนี่ยมันสำเร็จเรียบร้อยไปแล้วในตัวของมันเอง ตั้งแต่ตอนที่แก๊งรวมตัวกัน แล้วก็ตกลงกันว่าจะทำอะไร ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการโทรหาเหยื่อเลยแม้แต่คนเดียวก็ตามนะครับ นี่แหละครับคือความผิดกรรมที่หนึ่ง
เอาละครับ จบกรรมที่ หนึ่ง ไปแล้วนะฮะ ทีนี้มาต่อกันที่เฟสที่ สอง เลยครับ ปฏิบัติการหลอกลวง ก็คือตอนที่แก๊งพวกนี้เริ่มลงมือทำตามแผนที่วางกันไว้แล้วนั่นเอง
ครับสำหรับความผิดในเฟสที่ สอง นี้ที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ การฉ้อโกงประชาชน โดยการแสดงตนเป็นคนอื่น อันนี้เราคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมคะ ก็คือการแอบอ้างตัวว่าเป็นตำรวจบ้างล่ะ เป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรบ้างล่ะ ซึ่งมันคือการกระทำเพื่อหลอกลวงเหยื่อโดยตรงเลย
แล้วในยุคนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะมีความผิดอีกอย่างพ่วงมาด้วยเสมอเลย ก็คือการนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่เป็นเท็จ พูดง่ายๆก็คือการใช้คอมพิวเตอร์ในการหลอกลวงนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเอกสารปลอมขึ้นมา ส่งข้อความหลอกลวงผ่านแอปต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ศาลก็มองว่ามันเป็นการกระทำอีกอย่างหนึ่งที่แยกออกมาต่างหากเหมือนกัน
จุดเนี้ยน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะมันช่วยตอกย้ำเรื่องลำดับเวลาได้ชัดเจนมากๆ คือการวางแผนการตั้งแก๊งเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อน นั่นคือกรรมที่ หนึ่ง ส่วนการลงมือโทรหลอกลวง มันเกิดขึ้นทีหลัง นั่นคือกรรมที่ สอง เห็นไหมครับว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนละช่วงเวลา คนละวาระกันเลย เอาล่ะครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วศาลฎีกาท่านชี้ชัดเลยว่าทำไมถึงเป็นความผิดที่ต้องแยกกัน เรามาดูเหตุผลทางกฎหมายที่ศาลฎีกาใช้วินิจฉัยกันครับ ว่าทำไมการกระทำทั้งสองเฟสนี้ถึงต้องถูกมองแยกออกจากกัน นี่คือข้อความส่วนหนึ่งจากคำพิพากษาของศาลฎีกาเลยนะครับ ท่านชี้ว่า เป็นความผิดซึ่งสามารถแยกเจตนาและการกระทำต่างจากกันได้ โอ้โห ประโยคนี้แหละครับ คือหลักการสำคัญที่ใช้ในการตัดสินคดีนี้เลย คือคำว่าเจตนากับการกระทำของทั้งสองช่วงเนี่ย มันแยกออกจากกันได้
ถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่ายกว่านั้นอีกนะครับก็คือ เจตนาที่จะรวมหัวกันตั้งแก๊งเนี่ยมันเป็นเจตนาอย่างหนึ่ง กับเจตนาที่จะลงมือโทรไปหลอกคนเนี่ยมันก็เป็นอีกเจตนาหนึ่ง ถึงแม้ว่าเป้าหมายสุดท้ายมันจะคือเรื่องเดียวกันก็เถอะ แต่ในทางกฎหมายแล้ว เจตนาสองอย่างนี้มันแยกขาดออกจากกันครับ แล้วทีเนี้ยพอศาลตัดสินแล้วว่าเป็นความผิดที่แยกกัน หรือที่เรียกว่าความผิดหลายกรรมเนี่ย มันส่งผลต่อการลงโทษคนร้ายยังไงบ้าง เรามาดูกันต่อเลยครับ
ครับ ในทางกฎหมาย เราจะเรียกกรณีแบบนี้ว่า ต่างกรรม หรือต่างกรรมต่างวาระ ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับ มันหมายถึงการกระทำความผิดหลายครั้งที่มันแยกออกจากกันได้ เป็นคนละครั้ง คนละวาระกัน กระบวนการลงโทษมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ คืออย่างแรกเลยศาลจะกำหนดโทษสำหรับการกระทำที่หนึ่งก่อน ก็คือความผิดฐานตั้งแก๊งอั้งยี่ซ่องโจร จากนั้นศาลก็จะไปกำหนดโทษสำหรับการกระทำที่ สอง คือความผิดฐานฉ้อโกง และสุดท้ายค่อยนำโทษของแต่ละกระทงเนี่ยมารวมกันครับ ซึ่งแน่นอนว่าโดยทั่วไปแล้ว การลงโทษแบบนี้จะทำให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษที่หนักขึ้นกว่าการมองว่าเป็นกรรมเดียวครับ
และนี่ก็คือเหตุผลที่สำคัญที่สุดเลยครับ ว่าทำไมต้องตีความแบบนี้ ก็เพื่อให้แน่ใจว่าทุกขั้นตอนขององค์กรอาชญากรรมที่มันซับซ้อนมาก ๆ แบบนี้เนี่ยนะคะจะต้องรับผิดตามกฎหมายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคนวางแผน คนประสานงาน ไปจนถึงคนที่ลงมือโทร คือไม่มีใครหลุดรอดไปได้ง่าย ๆ ครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราเหมือนกันนะครับว่า ในโลกทุกวันนี้ที่อาชญากรรมมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นองค์กรข้ามชาติไปแล้ว ตัวบทกฎหมายของเราจำเป็นต้องพัฒนาและตีความให้ละเอียด ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อที่จะตามให้ทันอาชญากรพวกนี้อยู่เสมอ หรือไม่